กล้อง LK รุ่น เอ็ม แปด ศูนย์ ศูนย์ เอ กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง ผลิตด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมคงทน ลวดลายทันสมัย ที่สามารถบันทึกภาพวิดีโอได้ระดับ โฟร์ เค ใช้ชิปเซนเซอร์โซนี่คุณภาพสูง ซึ่งจะช่วยในการบันทึกภาพในเวลากลางคืนและในที่ที่มีแสงน้อย ให้มีความสว่างยิ่งขึ้น และยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้องหน้าให้ความคมชัด Max โฟร์ เค มุมมองภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา กล้องหลังให้ความคมชัดถึง Max ทู เค ให้ภาพมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และกล้องภายในห้องโดยสารให้ความชัด Super Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้ภาพมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา รุ่นนี้พิเศษสุดๆ คือมีกล้อง สาม ตัว หน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส ขนาด สอง นิ้ว มีโหมดต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด จี พี เอส สามารถบันทึกเส้นทางในไฟล์คลิปวิดีโอได้ โหมดการบันทึกภาพแบบวนลูป เมื่อหน่วยความจำเต็ม กล้องจะลบไฟล์เก่าเอง และเริ่มต้นบันทึกภาพต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ โหมดบันทึกภาพต่อเนื่องขณะจอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อต่อชุดสาย Field Tap โหมดเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถดูคลิป ดึงคลิปลงในมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่าย และนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ ที่มีฟังก์ชันช่วยลดสัญญาณรบกวนของภาพได้เป็นอย่างดี ทำให้ภาพที่ได้มีความคมชัดและเห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน ถึงแม้ภาพถ่ายจะอยู่ในระยะไกล และเป็นมุมสูงก็ตาม นอกจากนี้ยังมีโหมด G Sensor สามารถล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อมีเหตุการณ์ชนหรือว่ากระแทกอย่างรุนแรง รองรับ Memory Card สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สามารถดูไฟล์ย้อนหลังผ่านจอแสดงผลได้ และล็อกไฟล์วิดีโอเก็บไว้ได้ รองรับเมนูภาษาไทยและภาษาอื่นๆ แบตเตอรี่เป็นแบบ super capa ไม่บวมไม่ระเบิดไม่แตก วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง LK รุ่น เอ็ม แปด ศูนย์ ศูนย์ เอ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องกันก่อนนะคะ ประกอบไปด้วยกล้องหน้า ชุดสายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ ชุดกล้องหลัง วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราจำเป็นที่ต้องใส่ Memory Card ลงไปก่อนค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถรองรับ Memory Card ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยค่ะ โดยช่องใส่เมมจะอยู่บริเวณด้านข้างค่ะ จากนั้นเราจะต่อสายทั้งหมดเข้าด้วยกัน และนำมาเชื่อมต่อกับตัวกล้อง เพียงเท่านี้กล้องก็พร้อมใช้งานแล้ว บอกเลยว่ารุ่นนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับกล้อง สาม ตัว ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้า กล้องภายในห้องโดยสาร และกล้องบันทึกหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ บนหน้าจอแสดงผล และวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นกันก่อนนะคะ มาดูในส่วนของปุ่มค่ะ จะประกอบไปด้วยปุ่มย้อนกลับ ปุ่มลูกศรนะคะ ขึ้นลงหรือว่าซ้ายขวานั่นเองค่ะ และปุ่มโอเค และสำหรับปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปิดเครื่องค่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะ เราสามารถใช้งานโดยการเปลี่ยนมุมมองภาพได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดหนึ่งครั้งนะคะ การแสดงผลของมุมมองภาพก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้า กล้องหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องภายในห้องโดยสาร รวมถึงแสดงผลพร้อมกัน สาม กล้องเลยค่ะ และสำหรับสัญลักษณ์ด้านบนซ้ายมือนะคะ ก็จะบ่งชี้ว่าในขณะนี้วิดีโอกำลังถูกบันทึกอยู่ค่ะ พร้อมกับมีจำนวนนาทีระบุไว้อีกด้วยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอกับวันที่นะคะ แล้วก็เวลาค่ะ และด้านล่างซ้ายสุดนะคะ จะเป็นการล็อกไฟล์วิดีโอค่ะ ถัดไปก็จะเป็นการปิดเปิดเสียงภายในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มถ่ายภาพค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการหยุดบันทึกวิดีโอชั่วคราวค่ะ ซึ่งกรณีที่เราจะทำการตั้งค่าต่างๆ หรือว่าย้อนดูคลิปดูภาพย้อนหลัง เราจะต้องหยุดการบันทึกวิดีโอก่อนค่ะ มาดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นกันนะคะ ไปที่รูปเฟืองค่ะ จากนั้นเข้าไปที่บันทึกการตั้งค่า ซึ่งเราก็จะเจอกับความละเอียดของภาพนะคะ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยเราจะปรับที่ความละเอียดสูงสุด เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคได้เลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นการกำหนดนาทีนะคะ ต่อคลิปค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นการบันทึกแบบวนลูปค่ะ เมื่อหน่วยความจำเต็มกล้องจะลบไฟล์เก่าและเริ่มต้นบันทึกไฟล์อย่างต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ การแสดงภาพให้เราเลือกเป็นการแสดงภาพทั้งคู่นะคะ การบันทึกเสียงภายในห้องโดยสาร ความไวต่อการชนหรือโหมด G Sensor โหมดตรวจสอบที่จอดรถ และโหมด Time Lapse ถัดไปค่ะ เราก็จะมาตั้งค่าระบบกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการพักหน้าจอค่ะ มีให้เลือก สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที หรือว่า สาม นาทีค่ะ ถ้าถึงแม้จะทำการพักหน้าจออยู่นะคะ แต่ตัวกล้องยังทำการบันทึกอยู่ค่ะ ต่อด้วยนาฬิกาที่แสดงผลนะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าต้องการเปิดหรือปิด และถัดไปค่ะ เป็นโหมด Wi-Fi นะคะ ใช้เพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ในส่วนของวันที่และเวลาสำหรับการใช้งานครั้งแรก เราจำเป็นที่ต้องเข้ามาตรวจสอบวันที่และเวลาให้เป็นปัจจุบันก่อนนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลย เสียงขณะกดค่ะ ถ้าไม่ต้องการให้มีเสียงนะคะ สามารถกดปิดได้ค่ะ ภาษา รุ่นนี้มีให้เลือกหลากหลายภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆ การปิดเครื่องอัตโนมัติ ถัดไปค่ะ เป็นโหมดเตือนความจำเมื่อเหนื่อยล้าในการขับขี่ เขตเวลานะคะ ข้อมูล จี พี เอส ความเร็ว จี พี เอส การ format card สำหรับการใช้งานครั้งแรก เราจำเป็นที่ต้อง format Memory Card ก่อนค่ะ การตั้งค่าจากโรงงาน ถัดไปค่ะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อโหลดแอปพลิเคชัน ในกรณีที่เราต้องการดูภาพแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือ หรือว่าดูคลิป ดึงคลิปย้อนหลังนะคะ และสำหรับวิธีการเรียกดูภาพดูคลิปย้อนหลังผ่านตัวกล้องนะคะ เราจะไปที่ไฟล์ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีประเภทวิดีโอให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอปกติ ล็อกวิดีโอนะคะ หรือว่าวิดีโอที่จอดรถค่ะ หากเราต้องการดูคลิปส่วนไหนนะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ โดยวิธีการเรียกดูย้อนหลังก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะคะ หรือว่าถ้าต้องการกดลบค่ะ ให้กดปุ่มเล่นค้างไว้นะคะ แล้วก็จะมี pop-up ลบขึ้นมาค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการลบไฟล์นี้ไฟล์เดียวหรือว่าลบทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถกดเลือกตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถัดไปค่ะก็มาดูวิดีโอภายในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอภายในห้องโดยสารค่ะ ที่ได้ทำการบันทึกไว้นะคะ วิธีเล่นหรือว่าวิธีลบก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ และสำหรับคำสั่งในโหมดถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการปิดกล้องตัวใดตัวหนึ่งค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการให้กล้องไหนทำงานหรือว่าทำงานพร้อมกันก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับโทรศัพท์มือถือค่ะ โดยเราจะไปที่ตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อม Wi-Fi ระหว่างโทรศัพท์กับตัวกล้องค่ะ นี่นะคะก็จะไปเปิด Wi-Fi ค่ะ หา User และ Password นะคะ กรอกเข้าไปตามที่ตัวกล้องเขาให้มาเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดออกไปเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือ เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ จากนั้นกดเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันก็จะพาเข้าสู่หน้าหลัก ซึ่งเราสามารถดูภาพสดแบบเรียลไทม์ได้ขณะที่ตัวแอปพลิเคชันกำลังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของกล้อง และยังสามารถดูคลิปย้อนหลัง รวมไปถึงดึงคลิปลงในโทรศัพท์มือถือของเราได้อีกด้วย ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราจะดูภาพดูคลิปหรือว่าทำสิ่งต่างๆนะคะ จะต้องกดหยุดบันทึกวิดีโอก่อนนะคะ และสังเกตที่ปุ่มขยายด้านขวามือนะคะ จะเป็นการปรับมุมมองภาพให้เป็นแนวนอนค่ะ และถัดไปค่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองภาพนะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าเราต้องการดูภาพจากกล้องหน้ากล้องหลัง หรือว่าภาพ pop-up นะคะ และสำหรับการเรียกดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ เราจะไปที่บันทึกวิดีโอค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคลิปวนลูปวิดีโอและวิดีโอฉุกเฉินนะคะ โดยเขาก็จะแบ่งเป็นภาพจากกล้องหน้ากล้องหลังค่ะ และถ้าหากเราต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะคะ ลงในมือถือของเราค่ะ ให้ไปที่เลือกนะคะ จากนั้นค่ะกำหนดคลิปที่เราต้องการนะคะ และกดแถบดาวน์โหลดด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้คลิปก็จะไปอยู่ในมือถือของเราแล้วค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการลบคลิปวิดีโอนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่คำว่าเลือกนะคะ จากนั้นค่ะกำหนดคลิปวิดีโอที่เราต้องการลบนะคะ แล้วกดไปที่รูปถังขยะได้เลย ถัดไปนะคะสำหรับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มถ่ายภาพค่ะ และถ้าหากเราต้องการดูรูปภาพย้อนหลังนะคะ ให้ไปที่คลังรูปภาพค่ะ จากนั้นนะคะวิธีการดาวน์โหลด หรือว่าวิธีการลบทำเหมือนกันเลยค่ะ กับคลิปวิดีโอนะคะ มาดูวิธีการตั้งค่ากล้องผ่านแอปพลิเคชันกันค่ะ ไปที่รูปเฟืองนะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นการตั้งค่าค่ะ ประกอบไปด้วยชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยชื่อ Wi-Fi ค่ะ ความยาวของตัวอักษรจะกำหนดที่ หนึ่งถึงสิบหก ตัวอักษรค่ะ และในส่วนค่าอื่นๆนะคะ ก็จะเหมือนกับการตั้งค่าในกล้องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็นรอบเวลาบันทึกเป็นต้นค่ะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ทั้งสองช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัวกล้องหรือว่าผ่านโทรศัพท์มือถือ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพเหตุการณ์จริงบนท้องถนนสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ จะชัดแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ